อ้าวโนบิตะ หยุดเอาแต่นอนโถ่เอ้ยลุกขึ้นมาอ่านหนังสือสอบได้แล้วทำเซตพลินออกตัว นันทนาธาราจันทร์นะคะ ภาพเป็นเสียงโดราเอมอนค่ะ โอ้โดเรมอนน่ะสนุกทุกตอนเลย แฟนๆดูรับรองไม่เบื่อแน่ๆเลย คนพากย์ยังไม่เบื่อเลย ไม่ยอมหรอก จะพากย์โดเรมอนคนเดียว ไม่พากย์ตัวไหน ชอบโดเรมอนค่ะ ก็คงเป็นโลกที่มันสดใส น่าไป น่าเที่ยว น่าอยู่อะไรอย่างงี้มั้งนะ อยากไปจ้ะ
I love you so much 大好きなんだ。そのままで大好きさ。
อย่าลืมนะครับ โดราเอมอน The Movie ตอนฟากฟ้าแห่งยูโทเปียของโนบิตะ สนุกมากมายแล้วก็ประทับใจที่สุดเลย